สวัสดีจ้า วันนี้จะพาไปทำน้ำหมักไล่เพลี้ยนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีพริก มีเกลือ มีมะกรูด มีตะไคร้ มีข่า แล้วก็มีกระเทียมจ้ะ แล้วนำไปโขลกกันนะคะ ท่านไหนมีเครื่องบดก็ใช้เครื่องบดหรือเครื่องปั่นก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ เราไม่ต้องเอาละเอียดมาก มียาสูบ แล้วก็มีน้ำส้ม เหล้าขาวเนี่ยค่ะ ส่วนผสมของเรา แล้วก็มีน้ำตาลทรายแดง เดี๋ยวเราไปเลยผสมกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ใช้โหลหรือว่าใช้อุปกรณ์อะไรที่มีอยู่ก็ได้นะคะ นำยาสูบ ยาสูบนี่ห้าซองค่ะ หรือหนึ่งขีด น่าจะเป็นหนึ่งขีดเนี่ยค่ะ แต่ว่าวัลย์ สวนครัวใช้เป็นซอง ห้าซองค่ะ ก็พริกแกงหนึ่ง ประมาณหนึ่งขีดได้ค่ะ พริกแกงเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ แล้วเราก็นำน้ำส้มใส่ลงไป น้ำส้มสองขวดค่ะ เหล้าขาวก็สองขวด น้ำตาลทรายสามช้อนโต๊ะ ทรายแดงก็ได้ ทรายขาวก็ได้ค่ะ น้ำตาลทรายเพื่อว่าแมลงมากินนะคะ ก็จะเข้ามากิน ก็จะมาโดนเหล้าขาวหรือว่ายาสูบ แล้วก็พริกเครื่องพริกแกงเนี่ยค่ะ ก็จะทำให้แมลงตายนะคะ เนี่ยค่ะ หมักไว้หนึ่งคืนนะคะ แล้วเพื่อนๆก็นำมาฉีดพ่น ถ้าใครไม่มีถังพ่นก็ใช้สเปรย์ขวดสเปรย์ฉีดก็ได้ค่ะ ถ้าสำหรับผักไม่มากอะค่ะ เดี๋ยวส่วนผสมจะมาบอกทีว่าผสมเท่าไหร่ใช้เท่าไหร่ ปิดฝาไว้แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะ ถ้าเรานำไปใช้เราก็ใช้ผ้าขาวบางกองค่ะ เนี่ยค่ะ ส่วนผสม ยี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ส่วนผสมอัตราส่วนเนี่ยค่ะ เราก็ใช้น้ำยาล้างจานที่เรามีนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะใส่ลงไปค่ะ เดี๋ยวจะมาพาพ่นในไร่เลยค่ะ เพื่อนๆมาชมกันเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นถังแบตเตอรี่นะคะ เพราะว่าวัลย์ สวนครัวตะพายไม่ไหวก็จะตั้งไว้แบบนี้ค่ะ แล้วก็จะพ่น นี่ค่ะ เดี๋ยว ก็จะเอาไป ถ้าเราจะฉีดตรงไหนก็หิ้วไปตั้งแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็พ่นไปแบบนี้เลยนะคะ พ่นให้เปียกเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ฉีดผักได้ทุกชนิดอะค่ะเพื่อนๆ ใช้ดีค่ะ เพลี้ยที่ เกาะฝักถั่วนะคะ พอ แสงแดดออกมา ก็จะร่วงเลยนะคะ นี่ค่ะ ฉีดแตงฉีด ได้หมดเลยค่ะ นี่ค่ะพ่น มะนาวก็พ่นด้วยนะคะพ่น ผักทุกชนิดที่ปลูกอะค่ะ มะนาวชอบเป็นเพลี้ยแบบขาวๆนะคะเกาะเหมือนเพลี้ยแป้งค่ะ มาเกาะตามขั้วของลูกมะนาว ก็จะใช้พ่นไปแบบนี้ค่ะ ตะไคร้เราก็พ่นนะคะ นี่ค่ะ